ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวสุทธิดา สัตย์จิตรนะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับ การใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ ค่ะวันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการตัดภาพใส่พื้นหลังนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปเปิดโปรแกรมก่อนนะคะ เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ Open ก็ให้เลือกรูปที่เราต้องการจะทำนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะทำเกี่ยวกับ ทำให้เราไปอยู่ในบ้านในฝันของเรานะคะ ไปเลือกรูปเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ไปที่ไฟล์อีกครั้ง แล้วก็ Open รูป เลือกรูปนี้ก็แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะไปที่เครื่องมือ Magnetic Lasso นะคะ คลิกไปเลยค่ะ แล้วก็ มาตัดรูปนะคะ ในการตัดนะคะเราไม่ต้องรีบนะคะ ตัดค่อยๆนะคะ เพื่อจะได้ภาพ ที่สวยงามนะคะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ และเมื่อมาถึงที่จุดตัดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้กด คอนโทรล ซี และไปคลิกที่ พื้นหลัง แล้วก็ให้กด คอนโทรล วี เพื่อวางนะคะ จะเห็นว่าภาพมันใหญ่นะคะ แล้วก็กด คอนโทรล ที นะคะ เพื่อที่จะย่อให้ภาพมันสมดุลกับพื้นหลังนะคะ นี่ แล้วก็วางเลยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ ภาพที่เราไปยืนอยู่ในบ้านของใครก็ไม่รู้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ